ภาพแมวส้มจากอวกาศ 31 ล้านกิโลเมตร เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยทีเดียวที่โลกของเราได้รับสัญญาณที่ไม่ธรรมดาจากนอกโลก และสัญญาณที่ได้รับก็คือ แมวส้มตัวหนึ่งที่กำลังไล่ตะครุบลำแสงเลเซอร์สีแดง สัญญาณเอเลี่ยนที่ว่านี้ไม่ได้มาจากมนุษย์ต่างดาว แต่มาจากเทคโนโลยีของมนุษย์เองที่อยู่ห่างไกลจากโลก 31 ล้านกิโลเมตร นั่นคือยานอวกาศไซคี นาซาออกมายอมรับว่าพวกเขาได้ทดสอบส่งคลิปแมวกลับมายังโลก ผ่านระบบสื่อสารด้วยเลเซอร์จากยานไซคีในห้วงอวกาศลึก และประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดี โดยสาธิตให้ดูว่าเราสามารถรับส่งสัญญาณผ่านเลเซอร์ในช่วงคลื่นอินฟราเรดใกล้ได้ และครั้งนี้เป็นการทดลองส่งไฟล์วิดีโอความละเอียดสูง ผ่านระบบ Deep Space Optical Communications หรือ DSOC และวิดีโอแรกที่ NASA เลือกใช้ก็คือคลิปของเจ้าแมวที่ชื่อ Taters ซึ่งเป็นแมวส้มของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของห้องปฏิบัติการแรงดันขับเคลื่อนไอพ่นหรือ JPL โดยลักษณะของภาพเคลื่อนไหวดังที่เห็นนี้ก็คือ แมวส้มเทเตอร์ที่กำลังวิ่งไล่ตามแสงเลเซอร์อย่างมุ่งมั่น พร้อมกับมีกราฟิกซ้อนขึ้นมา เพื่อบอกถึงข้อมูลของภารกิจโดยสังเขป การทดลองดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2023 ที่ระยะห่างจากโลก 31 ล้านกิโลเมตร หรือเทียบได้กับระยะห่างระหว่างโลกและดวงจันทร์ 80 เท่า โดยยานไซคีที่กำลังท่องอวกาศเพื่อมุ่งไปสู่ดาวเคราะห์น้อย 16 ไซคีอยู่นั้น ก็ได้ส่งวิดีโอความละเอียดสูงความยาว 15 วินาทีกลับมาที่โลก สัญญาณวิดีโอดังกล่าวถูกส่งออกมาจากอุปกรณ์ Flight Laser Transceiver และใช้เวลาเดินทางผ่านอวกาศราวๆ 101 วินาที จนมาถึงอุปกรณ์รับสัญญาณของกล้องโทรทัศน์เฮลในรัฐแคลิฟอร์เนีย ก่อนจะถูกดาวน์โหลดและส่งให้เจ้าหน้าที่ในศูนย์ควบคุม JPL ได้รับชม ซึ่งแลนโลกาลิน หัวหน้าทีมด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของภารกิจ ระบุว่าการส่งสัญญาณจากห้วงอวกาศลึกผ่านเลเซอร์ ยังเร็วกว่าระยะเวลาที่ใช้ส่งสัญญาณผ่านอินเทอร์เน็ตจากหอดูดาวมาสู่ JPL เสียอีก สำหรับการเลือกส่งวิดีโอแมวกลับมาที่โลก บิลคิปสไตน์หัวหน้าทีมของการทดสอบระบุว่าเราต้องสาธิตความสามารถในการส่งวิดีโอจากระยะทางหลายล้านกิโลเมตร แต่ยานไซคีไม่มีการสร้างวิดีโอขึ้นมาในตัว เราเลยต้องสร้างไฟล์คลิปทดสอบขึ้นมาเอง โดยพวกเราตกลงให้ทีมดีไซน์ของ JPL ได้ลองสร้างวิดีโอตลกๆขึ้นมา ใช้ส่งกลับมาที่โลก เพื่อให้การทดสอบนี้เป็นที่น่าจดจำยิ่งขึ้น นอกจากจะเป็นคลิปแมวไล่ตามเลเซอร์ สมกับเป็นการทดสอบส่งข้อมูลผ่านเลเซอร์แล้ว การทดสอบนี้ยังเชื่อมโยงกับวิดีโอ Felix the Cat ตัวการ์ตูนแมวที่ถูกนำมาใช้ในการทดสอบระบบออกอากาศของโทรทัศน์ในปี 1928 อีกด้วย สำหรับการทดลอง DSOC เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยยานไซคีสามารถส่งสัญญาณผ่านอวกาศลึกกลับมาที่โลกได้ที่ระยะ 16 ล้านกิโลเมตร ก่อนที่ทีมภารกิจจะทดสอบรายสัปดาห์และพบว่าความเร็วในการรับสัญญาณกับความแม่นยำในการล็อกจานรับและระบบส่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับจนถึงการทดสอบเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ทีมภารกิจของ NASA และ JPL สามารถรับข้อมูลได้ทั้งหมด 1.3 เทราไบต์แล้วในช่วงเวลาเพียง 1 เดือน ซึ่งมากกว่าข้อมูลทั้งหมดที่ยานแมกเจลแลนในภารกิจสำรวจดาวศุกร์ของ NASA ที่ส่งกลับมาที่โลกระหว่างปี 1990 ถึงปี 1994 ไปเป็นที่เรียบร้อย DSOC ถือเป็นครั้งแรกที่เทคโนโลยีระบบสื่อสารด้วยเลเซอร์ได้เดินทางไปในอวกาศลึก โดยเป็นส่วนหนึ่งของการสาธิตเทคโนโลยีไปกับยานไซคีเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ที่จะส่งข้อมูลผ่านเลเซอร์ที่จะมาทดแทนคลื่นวิทยุที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามทุกวันนี้ NASA ก็ยังคงสื่อสารและรับส่งข้อมูลที่จำเป็นต่อภารกิจหลักผ่านคลื่นวิทยุอยู่ โดยเครือข่าย Deep Space Network สำหรับยานอวกาศไซคีคือยานสำรวจดาวเคราะห์น้อยภายใต้โครงการ Discovery ของ NASA ซึ่งจะเดินทางไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยไซคี 16 ที่อยู่ในวงโคจรระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี โดยดาวเคราะห์น้อยไซคี 16 นั้นถือเป็นดาวเคราะห์น้อยเหล็กที่มีมวลมากที่สุดเท่าที่เคยพบมา โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยอยู่ที่ 220 กิโลเมตร ยานอวกาศไซคีถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2023 และคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางในอวกาศราวๆ 6 ปี หรือจะเดินทางไปถึงดาวเคราะห์น้อยไซคี 16 ในปี 2029 นักดาราศาสตร์เคยเชื่อว่าดาวเคราะห์น้อยไซคี 16 นั้นเป็นแกนเหล็กของดาวเคราะห์เกิดใหม่ที่สูญเสียเปลือกดาวไปจากการชนกับวัตถุอื่น อย่างไรก็ตามการศึกษาหลายชิ้นพบว่าสมมติฐานนี้ไม่น่าจะถูกต้อง และยานอวกาศไซคีจะเป็นเหมือนกับผู้บุกเบิก เพื่อพิสูจน์ว่าสมมติฐานนี้เป็นจริงหรือเท็จ ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจกลไกการก่อตัวของดาวเคราะห์ได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนเหล็ก ซึ่งแม้แต่แกนเหล็กของโลกเราเอง มนุษย์ก็ไม่สามารถเจาะลึกลงไปเพื่อสำรวจได้ ถ้าไซคี 16 เป็นแกนของดาวเคราะห์จริง ยานอวกาศไซคีจะต้องหาคำตอบได้ว่าเปลือกของดาวและเนื้อของดาวหายไปไหน หายไปได้อย่างไร เหตุใดจึงเหลือแต่แกนเหล็กเดี่ยวๆ หรือหากไซคี 16 ไม่ใช่แกนของดาวเคราะห์ แล้วมันก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไรตั้งแต่แรก ทำไมจึงมีส่วนประกอบของเหล็กและมวลมากเช่นนั้น มวลของไซคี 16 คิดเป็น1% ของมวลของดาวเคราะห์น้อยทั้งหมด ในแถบดาวเคราะห์น้อย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ เช่นนี้แล้วไซคีจึงถือเป็นยานสำรวจดาวเคราะห์น้อยที่ช่วยนักดาราศาสตร์เข้าใจการเกิดดาวเคราะห์อย่างโลกของเราได้มากขึ้น นอกจากเป้าหมายทางวิทยาศาสตร์ ยานอวกาศไซคียังมีเป้าหมายทางเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศอีกด้วย อย่างแรกคือ ยานไซคีใช้ระบบการขับเคลื่อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ หมายความว่ายานไซคีไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงเหลวอย่างเช่นยานอวกาศทั่วไป แต่จะนำแสงอาทิตย์มาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ แล้วนำพลังงานดังกล่าวไปใช้ในเครื่องยนต์ไฟฟ้าที่เรียกว่าตัวผลักดันผลกระทบฮอลล์หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ เครื่องยนต์ไอออน การใช้เครื่องยนต์ไอออนแทนเครื่องยนต์ปฏิกิริยาเคมีจะทำให้ยานไซคีประหยัดเชื้อเพลิงไปได้มากกว่า 90% แต่ก็แลกมากับความเร็วที่ลดลงในการเดินทางไปยังดาวเคราะห์น้อยไซคี 16 ยานอวกาศไซคีจึงถือเป็นภารกิจนำร่องการสำรวจโดยใช้เครื่องยนต์ไอออนในการสำรวจอวกาศลึกอาจทำให้มียานสำรวจอวกาศหันมาใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นแทนที่การใช้เครื่องยนต์ปฏิกิริยาเคมีซึ่งถึงแม้ว่าจะให้แรงขับดันที่มากกว่าแต่ก็ใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นด้วยเช่นกัน นอกจากเครื่องยนต์ไอออนแล้วยานไซคีจะเป็นยานทดสอบเทคโนโลยีในการสื่อสารด้วยเลเซอร์ที่เรียกว่า Deep Space Optical Communications เทคโนโลยีดังกล่าวเป็นการใช้เลเซอร์ในการสื่อสารข้อมูลระหว่างสถานีควบคุมบนโลกและยานอวกาศคล้ายกับเทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติกที่เราใช้กันในอินเทอร์เน็ตบ้านเพียงแต่ DSOC ไม่จำเป็นต้องใช้สายในการส่งข้อมูลแต่เป็นการยิงเลเซอร์โดยตรงเลย DSOC แตกต่างจากเทคโนโลยีในการสื่อสารกับยานอวกาศด้วยคลื่นวิทยุซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันการใช้คลื่นวิทยุจำเป็นต้องใช้จานรับสัญญาณขนาดใหญ่บนโลกและเสาส่งสัญญาณขนาดใหญ่บนตัวยานนอกจากนี้คลื่นวิทยุยิ่งอยู่ไกลยิ่งอ่อนกำลังลงอัตราและปริมาณการส่งข้อมูลจะลดลงเนื่องจากสัญญาณที่อ่อนลงในขณะที่เทคโนโลยี DSOC นั้นคาดว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลไปได้มากกว่า 10 ถึง 100 เท่า และจะถือเป็นครั้งแรกที่เทคโนโลยีการสื่อสารด้วยเลเซอร์จะถูกนำมาใช้ในการสำรวจห้วงอวกาศลึกเช่นเดียวกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไอออน ยานอวกาศไซคีจะเรียกได้ว่าเป็นยานที่จะมาปฏิวัติเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศให้หันมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆกันมากขึ้นนั่นเอง ต้อนรับปีใหม่จากอวกาศ นาซาเผยต้นคริสต์มาสแห่งเอกภพ นาซาเปิดเผยภาพใหม่ของ NGC 2264 หรือที่รู้จักกันในชื่อคลัสเตอร์ต้นคริสต์มาสที่แสดงรูปร่างต้นไม้ในจักรวาลพร้อมกับแสงดาวฤกษ์เพื่อต้อนรับเทศกาลปลายปี NGC 2264 เป็นคลัสเตอร์ดาวอายุน้อยมีอายุระหว่าง 1-5 ล้านปีในทางช้างเผือกอยู่ห่างไกลจากโลกประมาณ 2,500 ปีแสง ดาวฤกษ์ใน NGC 2264 ล้วนแล้วแต่มีความหลากหลายมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์และภาพส่วนประกอบใหม่นี้ได้เพิ่มความคล้ายคลึงกับต้นคริสต์มาสเข้าไปอีกโดยการเลือกสีและการหมุนแสงสีน้ำเงินและสีขาวซึ่งเป็นดาวฤกษ์อายุน้อยที่ปล่อยรังสี X ที่ตรวจพบโดยหอดูดาวจันทราเอ็กซเรย์ของนาซานาลิตเคยเปิดเผยว่า NGC 2264 เป็นชื่อเรียกรวมๆของเนบิวลาเรืองแสงและกระจุกดาวเปิดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงซึ่งเป็นกระจุกดาวอายุน้อยและมีความสว่างมากอยู่ในกลุ่มดาวยูนิคอร์นห่างจากโลกประมาณ 2,600 ปีแสงลักษณะการเรียงตัวของกระจุกดาวเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายกับต้นคริสต์มาสเราจึงเรียกว่า Christmas Tree Cluster จุดเด่นของ NGC 2264 ก็คือ บริเวณกลางภาพมีดาวฤกษ์เกาะกลุ่มกันอยู่อย่างหลวมๆเรียกว่ากระจุกดาวเปิดมีดาวสว่างสีฟ้าและสีขาวเรียงตัวกันเป็นรูปคล้ายกับต้นคริสต์มาสด้านบนมีกลุ่มแก๊สรูปร่างคล้ายกรวยมีชื่อว่าเนบิวลากรวย มีดาวสว่างเด่นบนเนบิวลากรวยเป็นยอดของต้นคริสต์มาส ส่วนเนบิวลากรวยและบริเวณโดยรอบกระจุกดาวคือแก๊สไฮโดรเจนขนาดใหญ่ เฉพาะส่วนที่เป็นรูปกรวย คือก้อนแก๊สและฝุ่นในอวกาศที่มีอุณหภูมิต่ำ แก๊สและฝุ่นเหล่านี้ดูดซับแสงเรืองของดวงดาวและเนบิวลาที่อยู่ฉากหลัง จึงดูเป็นสีคล้ำกว่า ภาพดาวยูเรนัส ล่าสุดจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บ ตะลึงกันอีกครั้งกับภาพถ่ายดาวยูเรนัส ล่าสุดจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2023 นาซาเผยภาพดาวยูเรนัสล่าสุดในช่วงคลื่นอินฟราเรด แสดงให้เห็นรายละเอียดของวงแหวนของดาวยูเรนัสอย่างชัดเจน ตั้งแต่วงนอกสุดไปจนถึงวงในสุด รวมถึงยังแสดงให้เห็นดวงจันทร์บริวารอีกหลายดวง และดวงจันทร์ขนาดเล็กที่แทรกตัวอยู่ในชั้นวงแหวนของดาวยูเรนัส ครั้งแรกที่เราได้ยลโฉมดาวยูเรนัสก็คือภาพถ่ายจากยาน Voyager 2 ในช่วงปีค.ศ. 1980 นับเป็นภาพถ่ายดาวยูเรนัสภาพแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราได้เห็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ดวงนี้อย่างใกล้ชิด ดูราวกับเป็นลูกบอลสีฟ้าที่กำลังโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์อย่างสงบเสงี่ยม แต่เมื่อนักดาราศาสตร์ศึกษาดาวเคราะห์ดวงนี้ในช่วงคลื่นอินฟราเรดกลับพบพลวัตถุที่แปลกประหลาดในชั้นบรรยากาศของดาวยูเรนัสมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือลักษณะของเมฆที่เกิดขึ้นบริเวณขั้วของดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเป็นดาวที่มีแกนหมุนรอบตัวเองที่ค่อนข้างเอียงมาก และทำมุมมากกว่า 98 องศา เอียงไปจากแกนตั้งฉากของระนาบวงโคจร และนั่นทำให้ฤดูกาลที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ดวงนี้ แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ฤดูร้อนของซีกดาวเหนือดวงอาทิตย์จะปรากฏอยู่บนท้องฟ้านานถึง 21 ปี ในขณะที่ซีกดาวใต้จะเป็นฤดูหนาวที่ดวงอาทิตย์จะไม่ปรากฏบนท้องฟ้ายาวนานถึง 21 ปีเช่นกัน สำหรับภาพนี้เป็นภาพล่าสุดของดาวยูเรนัสจากกล้องเจมส์เว็บบริเวณที่สว่างที่สุดก็คือขั้วเหนือของดาวยูเรนัส เมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวยูเรนัสโดยเจมส์เว็บเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ภาพล่าสุดนี้แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดบริเวณขั้วเหนือของดาวได้ชัดเจนกว่า เนื่องจากประมวลผลด้วยข้อมูลในช่วงคลื่นอินฟราเรดเพิ่มเติม ทำให้เห็นรายละเอียดในแถบสีเข้มใต้ขั้วของดาวได้ชัดเจนขึ้น รวมถึงยังแสดงให้เห็นพายุขนาดเล็กที่แทรกตัวอยู่ในแถบสีเข้มเหล่านี้ โดยนักดาราศาสตร์คาดว่าพายุขนาดเล็กเหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นมาจากฤดูกาลและสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงบนดาวยูเรนัส นอกจากนี้ภาพล่าสุดยังแสดงให้เห็นซีต้าลิงซึ่งเป็นวงแหวนชั้นในสุดของดาวยูเรนัสที่ฟุ้งกระจายและมีความสว่างน้อยมาก รวมถึงแสดงให้เห็นดวงจันทร์บริวารของดาวยูเรนัสจำนวน 13 ดวง จากทั้งหมด 27 ดวง และในปีค.ศ. 2028 จะเป็นปีที่ดาวยูเรนัสหันขั้วเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์พอดี ซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวได้รับพลังงานแสงอาทิตย์สูงที่สุด และเป็นมุมที่เราสามารถมองเห็นขั้วของดาวได้เด่นชัดที่สุด นักดาราศาสตร์จะติดตามสังเกตชั้นบรรยากาศของดาวยูเรนัสต่อไป เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังจากนี้ ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศอันซับซ้อนของดาวแก๊สยักษ์ประเภทนี้ได้ดียิ่งขึ้น